เอา เอามันแตะไปแล้วนี่หว่าผมว่าจะตั้งกล้องมันแตะมันแตะ มันแตะบันทึกวิดีโอไปละช่างมัน ผมคลายเส้น ผม ทายาหม่องไอ้ไม่ใช่ยาหม่อง ไอ้ อะไรนะ ก็คล้ายๆยาหม่องเขาเรียกอะไรไม่รู้ ผมคลายทุกวันแหละแต่ว่า เหตุปัจจัยเราอยู่กับการยกของครับ ยกของหนัก ผมยกไอ้ ยกลังโคกเต็ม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 ลังอะ ลังโคกที่ร้านผมเนี่ยมีอยู่เก้าลังนะครับ มีอยู่ตั้งเก้าลังอ่ะ ผมไปซื้อมาทีก็ ตุนไว้ละเออมันก็หนักนะนะก็ยกหนัก แล้วก็ถังน้ำแข็งอีกนะครับ ใส่เข้าไปเต็มถังบางทีไม่ได้ขายอ่ะ อืม โอ้โห ผมต้องยกคนเดียวนะ <laughs> อืม นั่นแหละก็ใช้ชีวิตเขาเรียกธรรมชาติใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติเนี่ยแหละ อืม พูดธรรมะนี่ก็ธรรมชาติผมไม่ได้ นี่ก็ธรรมชาติครับ อืม ตถตา นี่ พวกคุณเห็นไหมล่ะ เออ การเคลื่อนไหวในร่างกายของคุณนะคุณเห็นไหม ผมไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะ เออผมไม่ได้ฝึกสติเออ ผมไม่ได้ฝึกสติเพื่อจะ เห็นกายทำงานอะไรทั้งสิ้นเออ ไม่ใช่แบบนั้นแต่มันมีอยู่กับทุกท่านเลยร่างกายที่เคลื่อนไหวกระดุกกระดิก เป็นธรรมชาตินะ อ่าเพราะคุณไม่เห็นเอง เออไม่เห็นแต่มาโทษผมไม่ได้ก็พวกคุณไม่เห็น เออ ผมก็บอกให้พวกท่านอ่ะฟังธรรมะท่านอาจารย์วิทย์ อืม เพราะผมก็ฟังธรรมะท่านอาจารย์วิทย์มาเช่นกัน อืม แต่ มันต่างตรงที่ว่าผมไร้เจตนาที่จะมี ที่จะเอาที่จะเป็นนี่ดิเออ มันต้องฟังแบบเป็นธรรมะ เป็นธรรมดา เป็นธรรมชาตินี่แหละนะ เออคือไม่มีการอยากได้ อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากเป็น ผู้สำเร็จกิจอยากจะเข้าใจโอ้ยมันไม่ใช่ทั้งนั้นน่ะ เออ นั้นมันเอาตัณหานำเข้ามาทั้งนั้นเลยมันเอาความอยากนำเข้ามาความโลภนำเข้ามา เออ อยากได้ธรรมะก็โลภนะ มันไม่ใช่ไม่โลภ อืม มันก็เลยพากันไปติดอืมมันก็เลยพากันหลงรู้ อืม ไปติดไอ้วิญญาณกันนี่แหละนะ ถึงประมาทในธรรมกันไง อืม ผมจะเอาอะไรมาประมาทนะเออ ผมก็ใช้ชีวิตปกติผมปกติ ขายของทุกวัน จะบอกว่ามีความสุขก็ถูกอ่ะ จะบอกว่ามีความทุกข์ก็ถูกอ่ะเออ ก็ดำเนินชีวิตอยู่เงี้ยเออ ชีวิตที่เหลืออยู่อ่ะ ใช้ไปดิจะใช้อะไรอ่ะ จะแจกจ่ายธรรมะบ้างก็ก็ ก็ไม่ใช่เรื่องของ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นนี่ ก็แจกจ่ายเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะเออ ช่วยอนุเคราะห์แค่นั้นแหละ เออเผื่อมี บางคนหรือหลายๆคนหรือเป็นสิบเป็นร้อย ได้เข้ามาเจอได้เข้ามาเห็นนะเออ นั่นแหละ ตรงนี้แจกจ่ายกันไป ก็อุปมาเหมือนพระอัสสชินั่นแหละ ประมาณนั้นแหละครับอืมท่านก็แจกจ่ายธรรมะให้ เอ่อ พระอุปติสสะนะนะ นั่นแหละ ก็บอกว่า นี่เราเป็นศิษย์ของตถาคตอืมเราเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าพระอัสสชิก็พูดแบบนี้เหมือนกันแหละผมก็พูดเหมือนกันนี่ผมเป็นศิษย์ท่านอาจารย์วิทย์ อืม นะ ก็ให้ได้ให้พวกท่านนั้น ได้ไปฟังอืม ผมบอกว่าธรรมแท้ ตรงนี้นะ ของท่านอาจารย์วิทย์นี่ แต่ก็ว่าคำคำว่าธรรมแท้นะรู้สึกว่ามันมี เออ ช่องใครบ้างวะที่เอาไปใส่ว่าธรรมแท้ธรรมแท้ ทำแท้อะไรอธิบายไปมาบอกจิตว่างอืม อืมบอกตรงที่ว่างๆมันว่างเขาบอกอืม ให้ปล่อยละวางแล้วไปอยู่กับความว่าง เอาจิตไปอยู่กับว่าง เอาจิตไปอยู่กับลม เออ แล้วบอกนิพพาน อืม นิพพานอะไรไม่ดับ ทำไมคุณตีความหมายไป อีกแบบหนึ่งวะ ครูบาอาจารย์ต่างๆแต่ละสำนัก อนัตตาเนี่ยทำไมคุณตีความหมายไป เป็นแบบนั้น อืม ทำไมมันไม่เหมือนกันกับผมวะ ตอนเด็กๆผมตีความหมายอีกแบบหนึ่ง อืม นิพพาน เออ ตั้งแต่เด็กอ่ะ อืม ตั้งแต่เริ่มเรียนทำตีผม เออสิบสิบสิบเอ็ดขวบนี่แหละ ตอนนั้นนะผมหมายถึงดับเลยนะตอนนั้น อ๋อ มันดับนี่หว่า มันไม่ได้มีที่สิงสถิตอยู่ที่ไหนสักแห่งเลยนี่หว่า ตอนนี้ทำไมมันสอนกันอยู่ต้องไปสิงสถิตอยู่ในความว่าง เออ อยู่ในลม เออ จะไปสิงอยู่ทำไม ตรงนั้นนะ บอกว่ามันเป็นอจินไตย มันไปไม่มีที่สิ้นสุด ผมตอบไม่ได้หรอก ไม่มีใครตอบได้หรอกครับ บนโลกใบนี้ เออ ว่าคุณจะไป ไอ ไปดับตัวดับตนอยู่ปางไหน ก็ไม่มีใครรู้ มันเป็นอจินไตย พวกนี้เขาเรียกว่าพวกคา คาอยู่คล้องอยู่ อืม ไม่รู้จะได้กลับมาเจอแสงสว่างอีกไหมก็ไม่รู้ เออ แสงสว่างก็คือ คนนี่แหละครับ มนุษย์นี่แหละ อืม เพราะปัญญามันต้องเกิดจากคน เกิดจากตอนเป็นคน เมื่อคุณเป็นคนอยู่นะ เป็นมนุษย์นะ มีชีวิตอยู่เนี่ย เออ ก็ทำปัญญาให้มันถึงพร้อม ให้มันกระจ่าง ให้มันรู้ นะ ว่าดับแล้ว ว่าสิ้นเชื้อแห่งการเกิดแล้ว มันจึงจะการันตีตัวเองแบบผมได้ เออ มันต้องเห็นการดับ อืม เมื่อบอกเข้าใจ เข้าใจหมดแล้ว เข้าใจหมดแล้ว คุณก็ดำเนินชีวิตไปปกติ เออ แล้วก็ฟังธรรมะท่านอาจารย์วิทย์ไป ฟังแบบผ่อนคลายอ่ะ อืม ฟังธรรมดา ธรรมดา ไร้เจตนาน่ะ อืม ฟังเป็นไหม ฟังแบบนั้น เออ ภาษาธรรมที่พูดก็เป็น ภาษาฟังง่ายๆด้วย เออ ไม่ได้อะไรมากมาย ที่ท่านอาจารย์วิทย์นำมาแสดงอะนะ นั่นแหละครับ อืม มาด้วยแบบ ถ้ามาด้วยแบบ อยากได้ มันเป็นซะอย่างนั้นซะส่วนใหญ่นะ มันไปสร้างอนุสัยมาจาก ตรงนู้นตรงนี้มาเยอะแล้วไง เออ มันก็เลยติด อืม ติดอนุสัยตรงนั้นมาอีก พอมาตรงนี้มันก็ แกะยากคลายยาก อยากจะเข้าใจไปเรื่อย อยากจะเข้าใจไปเรื่อย คิดหาไปเรื่อย แบบเนียนๆไปเรื่อย นะ อัตตาตัวตนมันก็อยู่ในนั้นแหละ เออ มันอยู่ลึกๆอ่ะ อืม มันก็ไม่ออกมา ทำลายตัวมันให้ให้เห็นนะ ให้ปัญญาคุณเห็น นั่นแหละ โอเคครับ ผมจะไป ทำงานแล้ว เก้าโมง พูดธรรมะไปแล้วก็ ขี้เกียจเนาะบางที อืม พูดไปก็งั้นๆแหละ อืมมัน คนมันไม่น้อมรับนะ อืม มันปฏิฆะตั้งตั้งแต่เรื่องแต่งตัวแล้วบางคน อืม บางคนมันก็ปฏิฆะ การพูด ของเรา มาจับผิดการพูดของเราก็มี มันไม่ย้อนกลับมองหาตัวเองเลยคนพวกนี้ เออ ก็ไม่เข้าใจ เขาละทำไมมันเป็นแบบนั้นนะ แต่ผมเข้าใจตัวเองไง ทุกท่านก็เช่นกันควรจะเข้าใจตัวเอง เออ ไปเข้าใจแต่เรื่องคนอื่นไปหาแต่เรื่องคนอื่นเขาไปหา ตรงนั้นตรงนี้ เออ แล้วก็ทำตามเขาไปทั่ว ปากเนี่ยก็บอกว่ามีกับทุกคนอยู่กับทุกคน เฮ้อ พูดเอา ความเป็นจริงแล้วมันก็อยู่กับพวกท่านทุกคนนั่นแหละ แต่อยู่กับทุกคนไม่ใช่ว่าไปเอาของคนอื่นมาทำตามไม่ใช่แบบนั้นเออเขาบอกนั่งดูลมคุณก็ไปเอาจากที่อื่นไงแล้วมานั่งดูลมมานั่งดูลม ไปเสพลมถ้าใครเสพลมได้ก็จะได้เป็นพระอรหันต์ ชุบมือเปิบไปหรือเปล่า ชุบมือเปิบไปมั้ง ก็หลงไปต่อนะครับ เออ ผมก็ ปรารถนาดีแหละปะอืมมาบอก แต่มันผิดหูเพราะคุณเองอ่ะ แค่นั้นแหละผมก็จะพูดแบบนี้แหละ กวนๆไปแบบนี้แหละทุกคลิปของผม พูดดีไม่ได้ ท่านอาจารย์วิทย์บอกพูดดีมาเยอะแล้ว ตั้งหลายคลิปพูดดี พากันเอาธรรมะไปปู้ยี่ปู้ยำกัน เป็นซะแบบนั้นแหละ เดี๋ยวผมเคลียร์ ภาระอะไรต่างๆให้หมดเร็วๆให้หมด จะได้ไปเล่นกับท่านอาจารย์วิทย์นะ นะครับ <coughs> ไปเยี่ยมท่านบ้างนะครับ <coughs> เพราะว่าตรงนี้มัน บอกตามตรงนะมัน มันชีวิตมันอิสระเออ มันไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นะตรงนี้ <coughs> ไปเที่ยวทะเลก็ได้นะ <coughs> แต่มันก็ เอ่อ มันก็ต้องปรุงรสชาติขึ้นมานะให้มันสนุกอืมแค่นั้นแหละ ที่จริงมันจืดนะ จืดไปหมดแหละ <coughs> น้ำทะเลมันไม่ได้จืดหรอกแต่ ตัวเรามันจืดนะมันจืดมันมี อะไรบางอย่างหายไปอ่ะ หายไปจากตัวตนอ่ะเออ ตัวตนตัวนั้นอ่ะหายไปจาก ตัวตนร่างกายนี่เออ มันเลยจืดอืม กินข้าวกินปลา เออก็หากินที่มันอร่อยนะเป็นอย่างนั้นนะ ผมเชื่อว่า ผู้ที่สำเร็จกิจหรือเรียกว่า อืม เห็นความไร้ตัวตนแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นล่ะทุกคนน่ะ เออธรรมะก็ไม่มีหรอก เรื่องธรรมะน่ะเออแต่มีเรื่องธรรมะน่ะมีนี่ธรรมะนี่นี่ตบแป๊ะแป๊ะนี่แหละธรรมะ เออ พูดอยู่นี่แหละปากแมบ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 อยู่นี่แหละธรรมะ อืม ธรรมชาติ ภาษานี่ก็ธรรมชาติละเราต้องคุยกันเราต้องสื่อสารกัน นะ พวกคุณนะมัวแต่มโนหาอยู่นั่นแหละ เออไม่รู้มโนจะเอาอะไรนักหนา มันไม่มีสิ่งที่พวกท่านต้องการเอาหรอก ผมจะบอกให้ <coughs> โอเคครับสวัสดี ยามเก้าโมง